ท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมอีกแล้ว Smart Channel นะวันนี้เราจะมาเล่นเกม FNF หรือ Friday Night Funkin' หรือ Friday เอ้ย Funkin' Friday ใน Roblox นั่นเองนะครับ What โอ้เสียงดังชิบหายเลย เดี๋ยวผมลดเสียงแป๊บนึงนะครับ โอ้ น่าจะแข่งกันมาเลย เพิ่งรู้ว่ามีแบบนี้ด้วย นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาแข่งกันเลย เดี๋ยวเราเพื่อนมา ใช่ เพื่อนนะ เพื่อนมันมาช้าอยู่แล้วเนาะ เป็นเรื่องปกติ งั้นเรามาเป็นเด็กฝึกหัดกันดีกว่า เราจะเอาเพลง ไม่มีวันตายนะครับในแบบนี้โอเคนะครับ วิตตี้นะครับแต่ถึงมันจะไม่มีวันตายนะครับแต่ว่า ยังไงมันก็นับที่ขันโอ้มีแบบนี้ด้วย อัปเดตอะไรมาเนี่ย ไม่เป็นไรเราเอาแบบธรรมดา easy easy กันเลยก่อน ให้ยู ถ้าใครอยากเล่นเวตตี้นะมาในนี้ได้นะถ้าไม่อยากลง mod นะ แต่ตอนนี้ลง mod เวตตี้ไม่ได้แล้วนะครับเขาปิดแล้วนะครับปิดการลง mod วิตตี้นะครับ ใครอยากเล่นก็มาเล่นในนี้ได้นะมันใช้ได้เลยแหละ เหมือนกับของจริงเลย แม่อุด อีเอาอ่ะ ใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเองนะคะแต่ตอนนี้เล่นให้ผ่านกันเถอะ อีดอูดอัดอีดอูดอัด อีดอูดอัดอีดอูดอัด ผมก็ไม่ได้เก่ง Friday Night ซะด้วยสิมาเล่นเกมนี้คงจะแย่ เฮ้ยอีดอันนี้เนี่ยเอาไอเอา โอ้ได้คะแนนมาเกือบ100,000เลยถึงว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้เลยแหละ โอเคต่อไปเราจะเอาเพลงเฮกแล้วกันนะเป็นเพลงเฮกเพลงสุดท้ายนะ เพลงชื่อว่าอะไร เดี๋ยวค่อยไปดูเฮกเฮก เฮกอยู่ไหนว่า เฮก นี่ เฮก ถ้าจะเพลงเนี่ยปะ นี่ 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 นี่นี่ เนี่ยแหละน่าจะเนี่ยแหละเนี่ยอย่างนี้ ไม่ใช่เนี่ย ก็เมกาก็เมกาก็เมกา เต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 ตอนนี้เรามาอยู่ในเครื่องเฮกนะครับ อดอาดอีดออดอาดอาดอุดอาดอุดอาดอุดอาดอาดอุดอาดอุดอาดอาด อาดอูดอูดอาดอูดอาดอูดอาดอาดอูดอาดอีดอูดอาด อูด เจ็ดโตตีเนวัดเอ้ยเฮกง่ายนะครับ ที่โดน ใครไม่อยากลงมอนเฮกก็มาเล่นในนี้ได้นะเดี๋ยวผมคนทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันขี้เกียจ เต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  ตาตาตีตีตัวตีตาตัวเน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  นี่นี่นี่อันนี้นั่นโดดตาตีโตตีดาตีนี่นี่โดด เรียกว่าจะไม่ได้ จบยัง น่าจะยังมีต่อนะเขาบอก นั่นไงว่าแล้ว ใครปล่อยมือไว้นี่คงไม่ทันแน่นอน โอเค ไม่เอาท่ากากๆแบบนี้หรอกนะครับเอาท่านี้ดีกว่าค่ะท่าคุณพ่อท่าเดท เพื่อนสวัสดี เอาเนี่ยอะไร นี่ฮิก มีแบบนี้ด้วยเด้ แต่ถ้าแบบดึกอันก็จะเป็นแบบนี้ มา ใช่เพลงนี้ไหม เอาเพื่อนเอาเพลงโกดจิบหาย โอ้เพลงโกดเขาบอกยากด้วยนะครับ ยากยังไงเดี๋ยวดูตอนแรกมันจะไม่ยากนะครับ ต่อจากนี้แหละมันก็จะยากและแค่ตรงนี้มันก็ยากเกือบตายแล้วแหละ อุ้ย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  อีอาร์อูเอ็นอาร์เอ็นอาร์อูเอ็นอาร์เอ็นอาร์เอ็นอาร์อูเอ็นอาร์อูเอ็นใช่เพลงนี้ไหม
Three, two, one, go!
เอาเพื่อนเอาเพลงโกดจิบหาย โอ้เพลงโกดเขาบอกยากด้วยนะครับ ยากยังไงเดี๋ยวดูตอนแรกมันจะไม่ยากนะครับ ต่อจากนี้แหละมันก็จะยากและแค่ตรงนี้มันก็ยากเกือบตายแล้วแหละ อุ้ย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  อีอาร์อูเอ็นอาร์เอ็นอาร์อูเอ็นอาร์เอ็นอาร์อาร์เอ็นอาร์อูเอ็นอาร์อูเอ็น
Three, two, one, go!
ยากยังไงจนตอนเมื่อกี้ต้องกดเนี่ย ยากจริง โอ้ยโทรศัพท์ค้างเลย ยากจนโทรศัพท์ค้างอะคิดดู ก็ต้องออกแล้วเข้าใหม่ เนี่ย อยากจริง ยากยังไงนะครับโอเค งั้นก็ แค่นี้แล้วกัน นะครับ โอเค อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะบ๊ายบาย